สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับนะ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่เพื่อนทุกคนนะครับ พาลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ มาพบกับถ้ำนะครับ ซึ่งเป็นถ้ำต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าเป็นถ้ำที่น่าจะผีดุที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นถ้ำที่ค่อนข้างที่จะมีดวงวิญญาณอาศัยอยู่เยอะมากนะครับ จะเยอะยังไงจะดวงวิญญาณจะอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะพาพี่เพื่อนทุกคนนะครับ เข้าไปรับชมกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ จะไม่มีการลบหลู่ใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็จะไม่ลบหลู่จะไม่ท้าทายใดทั้งสิ้น จะพาพี่เพื่อนทุกคนนะครับ พาลุงป้าน้าทุกท่านเนี่ยเข้าไปรับชมนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ แล้วก็ความเป็นมาของถ้ำแห่งนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีพระอาจารย์รูปหนึ่งนะครับ ท่านธุดงค์นะครับ มาเจอนะครับ เมื่อสัก30 กว่าปีก่อนนะครับ ท่านธุดงค์มาเจอนะครับ แล้วท่านก็เหมือนกับมานั่งสมาธิในนี้นี่ผมพูดไปแล้วผมขนลุกเลยนะทุกคนนะ ท่านก็มานั่งสมาธิที่นี่นะครับธุดงค์มาเจอถ้ำนี้มานั่งสมาธิที่นี่นะครับ แล้วท่านก็รู้สึกเหมือนกับว่าถูกชะตาหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ท่านก็เลย มาสร้างวัดที่นี่นะครับ ทุกคน ซึ่งถ้ำตรงเนี้ยท่านจะใช้เป็นที่วิปัสสนากรรมฐานนะครับนะ แต่ผีจะเยอะยังไง เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนี่ย เข้ามารับชมภายในบริเวณถ้ำกันนะครับ ซึ่งนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ตอนนี้ขนลุกนะครับ ขนลุกมากๆ รู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะครับ ทุกคนเริ่มจะเห็นอะไรภายในถ้ำบ้างหรือยังครับ เพราะว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำที่พระอาจารย์เนี่ยนะครับ ท่านได้นำอัฐิของดวงวิญญาณที่เสียชีวิตแบบตายโหงนะครับ มาไว้ในนี้เยอะมากนะครับ ดูนะครับที่อยู่ตามซอกนี้คือ เป็นอัฐินะครับ ของคนที่เขาเสียชีวิตแบบตายโหงนะครับ ใจผมเต้นตุบๆๆๆเลยตอนนี้นะครับ แล้วเป็นที่ปฏิบัติกรรมฐานนะครับของพระภิกษุนะครับ ที่แบบแสวงหาความสงบนะครับนะแสวงหาโมกขธรรมนะครับด้านในนะครับ นี่ก็คือเป็นบริเวณด้านในนะครับทุกๆคน สังเกตนะครับว่าจะเป็นลาน โล่งๆนะครับ แล้วจะมีหนังสือสวดมนต์นะครับ มีพระประธานนะครับ แล้วก็บริเวณผนังถ้ำนะครับ ทุกคนนะ สังเกตนะครับ จะมี กระดูกนะครับ ซึ่งพระอาจารย์นะครับท่านบอกว่า เป็นกระดูกที่เสียชีวิตจากการตายโหงนะครับ แล้วดวงวิญญาณเฮี้ยนมากๆนะครับ ท่านก็เลย นำอวัฐินะครับ มาไว้ภายในถ้ำนะครับ เพื่อให้ดวงวิญญาณเนี่ย เห็นธรรมะนะครับ เพื่อที่จะได้ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณโถงถ้ำนะครับ สังเกตนะครับเห็นไหมตรงซอกตรงมุมต่างๆ จะมีที่เก็บอัฐินะครับนะ ตอนนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่า ผมเนี่ยรู้สึกขนลุกนะครับทุกคน รู้สึกขนลุกมากๆนะครับ เป็นอะไรที่ ขนลุกแล้วก็รู้สึกไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะครับ ซึ่งถ้าถ้ำแห่งนี้บอกเลยว่าเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นถ้ำที่ เหมือนกับมนุษย์ยุคหินอยู่นะครับ เพราะว่ามีการพบกับ ของหลายๆอย่างนะครับ ที่มันเกี่ยวกับ หินยุคหินโบราณนะครับนะ ซึ่งตรงนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เป็นกระดูกโบราณนะครับ เป็นกระดูกแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นมีดนะครับ มีดในยุคหินนะครับ นี่นะครับ เป็นมีดโบราณเลยนะทุกคนนะ มีดหินโบราณนะครับนะครับ ที่เขาใช้แล่เนื้อในยุคโบราณล้านปีนะครับยุคเก่านะครับนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนข้าวของนะครับข้าวของ ของใช้โบราณนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ท่านมาพบที่ถ้ำแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระดูกนะครับ กระดูกมนุษย์ยุคหินนะครับ ซึ่ง ถ้าคนที่เขามีจิต ที่สามารถ มองเห็น ดวงวิญญาณหรืออะไรได้เนี่ย จะสัมผัสได้เลยนะครับ ว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีดวงวิญญาณ อาศัยอยู่เยอะมากนะครับ สังเกตนะครับทุกคน นี่นะครับ โอ้โห ดูนะครับทุกคน เป็นอะไรที่ ค่อนข้าง หลอนน่ากลัวนะครับนะ ทุกคนลองใครที่มีจิตสัมผัสนะครับลอง นี่นะครับ มันจะเป็นทางเข้าไปอย่างนี้ นะครับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว โถกระดูกทำไม ร่วงแบบนี้นะครับดูนะครับทุกคน เต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้ำจะค่อนข้างเย็นนะครับทุกคน เฮ้ย โอ้ ตกใจหมด ค้างคาว ครับ นี่นะครับถ้ำจะเป็นที่แบบเปิดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับทุกคนนะ แต่คือเราจะไม่เข้าไปแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่า ไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับ คือจะเป็นจุดที่พระอาจารย์ท่านมาอยู่ เมื่อครั้งที่ท่าน มาธุดงค์มาที่นี่ใหม่ๆนะครับ ท่านก็จะมาอาศัยอยู่ณจุดนี้นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้สร้างเป็นวัดนะครับแต่ตอนนี้เป็นสร้างเป็นวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับดู ทุกซอกทุกมุมนะครับ ก็จะเต็มไปด้วย โถกระดูกนะครับทุกคน ดูนะ เนี่ยนะครับ และตรงนี้เป็นวัดที่อยู่กลางป่าเลยนะครับ ถ้ำนี้เป็นถ้ำเหมือนกับถ้ำในสมัยมนุษย์ยุคหินเลยนะครับ โอ้ย ขนลุกเลยทุกคนขนลุกมากนะครับ ดูขนลุกมากเลย ดูนะครับ นี่นะ ตามซอกตามอะไรอย่างนี้นะ นี่นะครับทุกคน ก็นะครับพี่ๆเพื่อนทุกคนครับตอนนี้ผมก็พาพี่ๆเพื่อนทุกคนเนี่ย เดินสำรวจชมถ้ำนะครับทุกซอกทุกมุมไปที่เรียบร้อยนะครับนะ ก็ เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับนะก็อย่างที่บอกไว้ว่าเราจะไม่มีการท้าทายจะไม่มีการอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งประวัติก็คือ อย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนะครับพระอาจารย์ท่านธุดงค์มาจากจังหวัดอุบลนะครับธุดงค์มาแล้วก็มาเจอสถานที่แห่งนี้ซึ่งสมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังเป็นถ้ำอยู่นะครับแต่ในนี้ท่านก็บริเวณนี้ก็สร้างเป็นวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านก็มาวิปัสสนากรรมฐานอยู่ณจุดนี้นะครับนะ ทีเนี้ยอย่างที่บอกทุกซอกทุกมุมก็จะเต็มไปด้วยโถกระดูกของผู้วายชนนะครับนะ ก็ ผมเนี่ยสัมผัสได้อยู่แล้ว ขนผมลุกตลอดนะครับ แต่ท่านไหนมีเซนส์เห็นอะไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ อาจจะพาไปเยี่ยมชมนะครับ เราอาจจะแบบไม่ได้ไปล่าท้าผีไปอะไรอย่างนี้ อาจจะไปถ่ายบรรยากาศให้ได้รับชมให้ได้ดูกันอะไรอย่างนี้นะครับนะ โอเคครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ